สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ที่พิกัดตำบลคลองใหญ่นะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่ผ่อนได้ ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ผ่อนได้ถึง ห้า ปี ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ แล้วก็ขายเงินสดด้วยนะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายค่ะ เดี๋ยวติ๋มจะชี้แปลงให้ดูนะคะ แล้วก็จะเล่าเรื่องของรูปแบบสัดส่วนของแปลงค่ะ นี่คือป้ายด้านนี้นะคะ สีแดงๆนี่จะเป็นป้ายเงินผ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ หน้ากว้างถึง สิบแปด เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ ยี่สิบสาม เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังที่เรามองเห็นนั้นนะคะ จะเป็น เป็นวัดภาวนาค่ะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ซึ่งไม่วุ่นวายนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ น่าจะกว้างถึง แปด เมตรค่ะ และก็ห่างจากตัวมสวก็ไม่ไกลนะคะ ก็ประมาณ ประมาณ สิบ กิโลค่ะ แล้วก็ถ้าหากถึงตลาดต้นไม้ก็แวะมานี่เลยค่ะเนี่ยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแปลงเงินสดนะคะ ถ้าหากซื้อสดเราก็จะลดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ที่สำคัญโฉนดพร้อมพร้อมโอนนะคะ และเราก็โอนให้ด้วย โอนให้ฟรีด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศจะบอกว่าลมพัดเย็นสบายค่ะ ไฟฟ้าประปามีให้พร้อมเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวเรา เดินดูนะคะ เดินชมนะคะ ด้านข้างนี้นะคะ จะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ของโครงการเรานะคะ เดี๋ยวติ๋มจะพาดูแปลงเรื่อยๆนะคะ แปลงตอนนี้แปลงว่างนะคะ แปลงเงินผ่อนแปลง บี สอง แปลง บี สาม บี สี่ บี ห้า หก เจ็ด นี้ก็สองแปลงท้ายนี่ก็จะเป็นแปลงที่โซเอาไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนก็ถือว่ากว้างมากๆ แปด เมตรเลยนะคะ ประปาก็มีแล้วนะคะ ประปาจะอยู่ด้านนู้นเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ประปาเขียวๆนะคะ ซึ่งทางเจ้าของโครงการก็ลงประปาให้แล้ว และที่สำคัญนะคะ เดือนหน้าก็จะลงไฟฟ้านะคะ เสาไฟฟ้าจะมาลงค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีการปลูกต้นไม้นะคะ นี่คือต้นหมากเนาะ นี่ค่ะ ต้นหมาก ต้นหมากเพื่อที่จะ ไว้ให้ความร่มรื่นกับลูกบ้านนะคะ ที่มาอาศัยมาทำบ้านสวนเกษตรนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินเงินผ่อนนะคะ ไม่มีดอกเบี้ย และที่สำคัญ ผ่อนไม่มีดอกเบี้ย ผ่อนได้นานด้วยถึง หกสิบ งวดนะคะ ผ่อนเดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่นค่ะ ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท แล้วก็ที่นี่นะคะ วางทำสัญญาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท เข้าใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงเงินผ่อน แล้วก็แปลงเงินสดนี่ก็คือโฉนดพร้อมโอนนะคะ จะลดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ อยู่ที่ราคาที่ ห้าแสนสามหมื่น นะคะ ส่วนเงินสดก็ หกแสนสามหมื่น สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ พิกัด ตลาดต้นไม้ค่ะ ทักติ๋มมาค่ะ คลองสิบห้า อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ติ๋มลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมทักติ๋มมานะคะ ที่ดินเงินผ่อนไม่มีดอกเบี้ย สวัสดีค่ะ